นี่พี่น้อง เอาเสเข้าไว้คืนหนึ่งนะพี่น้องคืนสองคืนแล้วเราก็สิเอามาว่าน ว่านที่เราเราสิเตรียมไว้คือคาดคาดนาไว้พี่น้อง คาดคือยังเราไถแล้วเนาะก็สิคาด คาดแล้วเราก็สิ ว่านแล้วพี่น้องบ้าน คาดว่าน ส่วนที่เราไถพี่น้อง ก็สิคาดไว้แล้วก็สิว่านพี่น้องบ้าน โซนเทิงหมดแล้วพี่น้อง สิคาดโซนเทิงก่อนจังสิมาลงให้เต๋อไว้พี่น้อง กับบรรยากาศ ไถมื้อเช้านี่พี่น้องเหลือเหลืออยู่งานน้อยๆนึงพี่น้องโซนเขียวๆงานเขียวๆ งานเขียวๆเลยพี่น้องแต่สิท่านได้เก็บงานนะ ก็สิเอาบางหันละพี่น้องมันได้ เห็น ก็สิได้ พุ่นละไปคาดช่วงบ่ายพุ่นละใช้เวลาแล้วพี่น้องนี่ก็สิแต่งโตก่อนพี่น้อง แต่งโตลงไป คาดเบิ่งนะโอ้ลงมือนี่น้องคาดพี่น้อง เขาเรียกว่าคาด ปวดหัวเลยพี่น้อง อากาศปวดหัวมาก อันนี้ก็สิอยากเกิดดีนะ จะใช้คาดตัวนี้แหละพี่น้อง คาด เข้าขี้สนิมหมดแล้วพี่น้อง หูหูเซอร์ หูเซอร์สลักมันพี่น้อง นี่คือหูเซอร์สลักมัน อันนี้ก็เป็นตัวคาดพี่น้องเล็กยาวๆแหลมๆ แหลมนะพี่น้อง ตรงน้อยก็ได้เปลี่ยนออกแล้วนะ เหลี่ยม ปิดเลยพี่น้อง เหลี่ยมอยู่พี่น้อง ไปลองขาดลองเบิ่งให้มัน ขาดได้อยู่บ่พี่น้อง นี่เขาแต่งมือตัวนี้ นี่นะขาดเพิ่นว่าขาด ขาดต่อจากขาดไหมที่กี่สมัยที่กี่ไข่นานาควยเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้คล้ายๆกันแบบนี้แหละเนาะขาด ขาดไทยคล้ายๆขาดไหมที่กี่พี่น้อง เดี๋ยวนี้มัน ผุพังไปแล้วพี่น้องเสียหายไปแล้ว มันจะเป็นคาดเล็กแทนบ้านพี่น้อง ขอตัวไป แปลงล้างกันพี่น้อง นี่แหละคาดทั้งหมดแล้วพี่น้อง ไปแปลงล้างกันพี่น้องบ้าน พาไปเบิ่งพี่น้อง <coughs> ขาดเรียบร้อยแล้ว หลังจาก สวง พักมานะก็ แล้วพี่น้องตอดมาได้ขาดพี่น้องแบบนี้แล้ว นี่เป็นก้อนขี้ไปเลยพี่น้องก้อนขี้ไถ่ไปเลยพี่น้อง นั่นแหละ แล้วเบิ่งตอนขาดแล้วบ้านะ ว่าจะเป็นยังไง เบิ่งผลงานกันพี่น้อง ติสมได้เลยพี่น้อง ใช้รถไถเตียกขาดพี่น้อง นั่นแหละ ของอีหลีนี่แหละพี่น้อง เอามันนอนมานี่แหละพี่น้อง รถไถเขาก็ประจำตำแหน่งบ้างนี่แหละพี่น้อง ศูนย์ ก็ถือว่า ปั้นได้พี่น้อง มันมันบ่คือรถพี่น้องถ้ารถมันสิปั้น ปั้นละเอียดกว่านี้แล้วก็เป็น แต่ซ้ำนี้แหละพี่น้อง สำหรับรถน้อยพี่น้อง รถตาม ขาด ก็ มื้ออื่นก็สิปล่อยเป่งน้ำออกแล้วก็สิว่านนะพี่น้อง ถ้าขาดมีน้ำกับมันสิมันสิมันก็สิบ่เมื่อยแฮงนะพี่น้องถ้าขาดขี้ตมมันสิ มันสิติดล้อนะพี่น้องต้องน้ำซ้ำนี่พอดี น้ำซ้ำนี่พอดีแล้วก็ ขาดมันก็สิง่ายพี่น้อง ขาดมันก็สิง่าย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเป็นสีลมๆมื้อนะ เป็นลมๆ น้ำมันก็เป็นขุ่นๆไปเลยนะ เป็นจังซี่ละพี่น้องเอ้ย ชาวไร่ชาวนา ดินบ้านขยะหลายพี่น้อง เฮ้ยนี่ดินดากน้องโซนฟังนะ ไถ่บ่แล้วเมื่อวานเนี่ยน้องนะโอ้ยขี้ต้มติดพี่น้อง ต้องน้ำลายอีหลีพี่น้องยังสิไถ่ได้พี่น้องบืนเซอร์พี่น้อง บืนเซอร์ดินดากกับดินด่าง บัดแห้งหมดเลยพี่น้องยังสิมาเก็บงานพี่น้องถ้าฝนบ่ตกถ้าฝนตกก็ ก็ไถ่ได้พี่น้องถ้าน้ำซ้ำนี่ไถ่ยากพี่น้องติดล้อพี่น้อง ติดล้อขนาดผ่านหัวหมูพี่น้องยังติดล้อพี่น้องติด ผ่านเหนียว โซนผู้ไทยง่ายพี่น้อง โซนผู้ไทยง่ายอยู่ จะฝนตกน้ำมีน้ำหลายๆก็ไถได้พี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้ต้องแห้งพี่น้อง แห้งจังไถได้พี่น้องน้ำบ่มีจักเม็ดเลยพี่น้อง ไถยังไงพี่น้องมันสิปีนแบบนี้พี่น้อง ถ้าแห้งมันสิปีนแบบนี้ ปีนงามแบบนี้ เอาบรรยากาศนะพี่น้องเบิ่ง มุงหมอเขาก็ ดกดีเขาต้นมันสุกบ่เนาะ โอ้ เอาบรรยากาศ หาอีกหาหนึ่งพี่น้อง หานี่ก็ไทยได้เลย จะเหลือ ไทยรอบสองหรือบ่ไทยแล้วพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง อันนี้ก็น้ำลายพี่น้องนะ น้ำบ่แห้ง เอาบรรยากาศ <coughs> ยามหนาพี่น้องเบิ่งก่อน แต่ว่าอาทิตย์นี้บ่มีฝนฟังข่าวพี่น้อง มีฝน เบิ่งพยากรณ์ต่อไปพี่น้อง เสียงเครียด นี่เก็บ เก็บผักบุ้งนะ ผักซีผักซี นี่ผักเฮา การยังแมลง เก็บลายแล้วก็ เก็บพอดีเซอร์ ตามซี่ย้อนถ้ามันเป็นลำขึ้นขึ้นเยอะๆยังเป็นกินมันเป็นผักบุ้งแดงเป็นผักบุ้งเขียว ลำมันสิเยอะ ลำทึ่งน้ำ
มาเลยแล้วสิพัดคู่มึง
บรรยากาศสำเนียงพี่น้องขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าครับ